สวัสดีครับเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรืออมช.ประจำปีการศึกษา 2555 ครับวันนี้โอกาสดีนะครับและได้มายืนอยู่กับว่าที่นายกสโมสรนักศึกษานะครับผู้สมัครลงชิงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาทั้งสองท่านนะครับจากทั้งสองพรรคนักศึกษานะครับทางพรรคนักศึกษา 12 ประสานและพรรคนักศึกษายุวธิปัตย์นะครับคือขออนุญาตชื่อเล่นแล้วกันนะครับคือน้องเนมกับน้องขนมขิงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันว่าหลังจากที่เปิดหีบมาตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้านะครับตอนนี้ก็บ่าย 4 โมงครึ่งพอดีนะครับได้ประเมินสถานการณ์หรือว่ารู้สึกยังไงบ้างครับณตอนนี้ตื่นเต้นไหมสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ถ้าถามถึงภาพรวมก็ น่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ชาวมชได้แสดงพลังออกมาใช้สิทธิเสียงกันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับคณะของวิทยาลัยสื่อที่เนมดูแลอยู่ก็
ครับ ครับ
ใช้สิทธิ์มากกว่าปีที่แล้วพอสมควรครับผม
ครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณเกือบ เลย 50% แล้วนะครับครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ดี
เลย 50% แสดงว่าปีที่แล้วนี่
ปีละ34 เองครับใช่ครับน้อยมาก
34 อ๋อ ดีใจนะครับที่
ครับผมก็ดีใจ
มช.ออกมาใช้สิทธิ์กันขนาดนี้ขนมขิงแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ โอเคค่ะ สนุกดีไปเยี่ยมหน่วยเลือกตั้ง ตอนนี้ก็มาเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งที่วิไลสื่อค่ะ
ใช่ใช่
ครับ
ก็เห็นบรรยากาศเลือกตั้งก็สนุกดีเพราะว่าปีนี้ดูแล้วทุกคนให้ความสนใจแล้วก็กระเตื้องมากขึ้นก็สนุกดีค่ะ
ครับเราประเมินสถานการณ์ของการเลือกตั้งในส่วนของพรรคเราว่ายังไงบ้างครับเนม
ตรงนี้ตอบไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเราก็มี2พรรคเนาะก็มีโอกาส 50-50 ทั้งคู่เนาะหนุ่มคิงเนาะ
ใช่
50-50 ขนมขิง
เหมือนกันค่ะเรา
เหมือนกัน 50-50
เดาไม่ได้ว่าใครจะเลือกอะไรเนาะ
ใช่
ครับ
<laughs> ต้องรอตอนเย็นใช่
ก็แล้วแต่น้องๆพิจารณา
ต้องถามว่าอย่างนี้ดีกว่ามั่นใจไหมมั่นใจไหม
ใช่ ก็มั่นใจ
มั่นใจอาเนม
อันนี้ก็ต้องมั่นใจเหมือนกัน
มั่นใจมั้งเออ
มั่นใจเหมือนกันมั่นใจทั้งคู่นะครับยังไงก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง 6 โมงเย็นเราจะปิดหีบเลือกตั้งแล้วก็เราจะเริ่มนับคะแนนกันนะครับแล้วก็ในสักช่วงหลังจากนั้นอีกไม่นานเนาะน่าจะพอที่จะ
ผลใจ
ทราบผลการเลือกตั้งนะครับแล้วเราก็จะมาลุ้นกันต่อว่าใครที่จะได้รับตำแหน่งกรรมการบริหารสโมสรนักศึกษาในปีการศึกษาหน้านะครับและนี่ก็คือเกาะติดสถานการณ์เลือกตั้งอมช 2555 กับผู้ลงชิงตำแหน่งนายกสมช.ทั้งสองท่านครับ